ลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจอาเดรียน ราบิโอ กองกลางของยูเวนตุส ลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสองยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกกำลังเปิดศึกในการแย่งชิงตัวอาเดรียน ราบิโอ กองกลางของยูเวนตุสที่กำลังจะหมดสัญญา และสามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวในซัมเมอร์นี้ ตามรายงานจากสปอร์ตอิตาเลีย ลิเวอร์พูลกำลังมองหากองกลางเชิงสูง เพื่อเข้ามาทดแทนการอำลาทีมของติอาโก อัลคันทาราที่เพิ่งหมดสัญญาไปหลังจบฤดูกาลที่แล้ว พวกเขาหวังว่าราบิโอจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่จะเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลางของทีม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ทีมได้กลับไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกครั้ง ในฤดูกาลหน้า ทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ให้ความสนใจในตัวราบิโอเช่นกัน โดยดูเหมือนว่าราบิโอจะเปิดโอกาสในการย้ายไปเล่นกับทีมปีศาจแดง เพื่อร่วมงานกับเอริค เทน ฮาก ผู้จัดการทีมที่เคยมีการพูดคุยกันมาก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้ว การที่ราบิโอกำลังจะหมดสัญญากับยูเวนตุสทำให้เขากลายเป็นเป้าหมายสำคัญของทั้งสองทีม โดยต่างหวังว่าจะสามารถโน้มน้าวให้กองกลางชาวฝรั่งเศสย้ายมาร่วมทีมของตนได้ การแข่งขันในตลาดซื้อขายนี้ นับว่าเป็นศึกแดงเดือดนอกสนาม ที่ทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างต้องการเสริมทัพด้วยการดึงตัวผู้เล่นที่มีคุณภาพเข้ามาเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลหน้า